유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ I am kamol นะครับผม การทดลองวันนี้นะครับ มันเกี่ยวข้องกับกระดุมนะฮะ กระดุมที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้านะครับผมนะฮะ หรือว่าหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ วันนี้ผมก็เลยไปหาซื้อมาจากร้านค้านะครับผม ผมจะเอากระดุมนะฮะมาทดลองนะฮะใส่ลงไปในน้ำโซดานะครับ มาดูกันซิว่ามันจะจะจมหรือไม่จมนะครับผมมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ คลิปนี้มีคำตอบให้ทุกคนเลยนะครับผมนะฮะอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะครับผมมีแก้วน้ำหนึ่งใบนะครับผมนะฮะแล้วก็มีน้ำเปล่านะครับผมแล้วก็มีน้ำโซดานะครับ มีน้ำโซดานะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนะครับผมกระดุมนะฮะกระดุมมีอยู่สามเม็ดนะครับผมสามขนาดสามไซส์นะครับผมนะฮะนะครับผมแล้วก็มีที่เปิดขวดนะครับนะฮะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง I am kamol ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้แจ้งเตือนเวลาที่ผมทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับ
อันดับแรกนะฮะผมจะใส่ลงไปใส่น้ำลงไปในในแก้วนะฮะเกือบเกือบจะเต็มนะครับผมมาดูกันสิว่ามันจะจมไหมนะฮะมันจะจมไหมจมนะครับผมเม็ดใหญ่จมไปแล้วนะฮะเหลือเม็ดเล็กๆจมนะฮะผมเจมจมนะฮะจมนะครับผมจมไปทั้งสี่เม็ดเลยนะครับผมดูข้างในนะฮะจมไปทั้งสี่เม็ดนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดู เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันที่น้ำโซดานะครับ
한 밤에 나 홀 로
นี่นะครับน้ำโซดานะครับน้ำโซดาเลยนะครับผมผมจะเปิดขวดแล้วนะฮะ
설명할 수 없어
นี่นะครับเปิดแล้วนะครับผมผมจะเทลงไปแล้วนะครับ
생각했었는데 yeah, yeah, yeah.
โอเคนะครับใส่เกือบเต็มนะครับผมผมจะ
한 밤에
เอาเม็ดใหญ่นะฮะลงไปก่อนนะครับเอาเม็ดใหญ่นะฮะ
이런 기분 설명
เอาเด้งขึ้นมาเฉยเลยนะครับผมเป็นเพราะอะไรนะฮะโอ้โหเด้งขึ้นมานะครับสลับกันไปมานะครับสลับจมแล้วก็เด้งขึ้นมาต่อเลยนะฮะเด้งขึ้นมาต่อเลยนะฮะดูสิครับดูสิครับเด้งขึ้นมาสลับกันไปมานะครับจมมั่งเด้งขึ้นมามั่งนะฮะจมมั่งเด้งขึ้นมามั่งนะฮะดูเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ไปอีกเม็ดหนึ่งนะครับผมเม็ดสีขาวนะฮะเม็ดสีขาวเลยนะฮะนี่นะฮะ เด้งขึ้นมานะครับผมเม็ดสีขาวเด้งขึ้นมานะครับผม
도 캄캄
นี่นะฮะ
한 밤에 나
เด้งขึ้นมานะฮะ
너를 생
เด้งขึ้นมานะครับผม
이런 기분 설 명할 수 없
นะฮะ นะครับผม ผมเอาจะอธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับผมว่าทำไมในน้ำเปล่า ถึงได้จมลงอย่างง่ายดายนะครับผม เพราะว่าในน้ำเปล่านะครับไม่มีเป็นน้ำที่บริสุทธิ์จากธรรมชาตินะครับผมไม่มีสารเจือปนใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับก็เลยทำให้กระดุมจมลงไปอย่างรวดเร็วนะครับผม นะฮะสำหรับในน้ำโซดานะครับผมในน้ำโซดานะฮะ จะมี เมื่อเกิดฟองนะครับผมจะมี ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในน้ำโซดานะครับผมเมื่อหย่อนลงหย่อนกระดุมลงไป นะครับผมมันก็เลยจะมีแรงให้มันดีดตัวขึ้นมาได้นะครับพวกฟองอากาศนะครับผมก็เลยทำให้กระดุมมัน ลอยขึ้นมาได้แล้วก็สลับจมลงไปได้นะครับผม กระดุมจะลอยขึ้นมาอยู่นาน เท่าที่นานได้นะครับเท่าที่น้ำโซดานะครับจะหายซ่านะครับผมแล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะระเหยออกไปหมดนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่านะครับทุกคนจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆจากคลิปกมล I am กมลนะครับนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะฮะอย่าลืมนะฮะการทดลองและการทดสอบนะฮะจะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ